ขับเดิมๆสบายใจที่สุดบ่ต้องพะนุ่งมาพะวงหลังครับพี่น้องนะเดินทางไกลก็สะดวกสบายนะบ่ต้องย่านดอกย่างด้านนะบ่ต้องย่านว่ามันจะไปตายบางใด <laughs> คันแต่งหลายก็ได้เออมันแพงอยู่แต่ว่ามันก็
ตาย้านเนาะ
ย่านดีขับไปมันบ่อุ่นใจมันว่าพี่น้อง
แม่นครับ
นะขนาดไอ้เสียมขายรถซิ่งเด้อนะแต่ว่าเวลาไปเวลาไปซื้อรถซิ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยพี่น้อง
อืม ครับ
นะแต่ละมื้อเนี่ยซื้อรถซิ่งต้องเฝ้ากลับบ้านนะฮะ
เป็นหยังอ้าย เป็นหยังฟ้าวกลับ
มันก็จะมันตายกลางทางดิดึกดึกดื่นดื่น <laughs> เออเขาก็จะไปอุ้มกูเออมันฉุดข่มขืนกูจะทำทำทำยังไง <laughs> เพื่อไปอยู่ป่าไปดูดงแห่งไหนก็ต้องเฝ้ากลับครับพี่น้องได้ครับ
เออ ย้านเขาข่มขืน
ใช่ ได้ครับอุ่นๆใจสิขับเดิมๆสิโอ้ยขับไปพร้อมนะเล่นเกมให้พร้อม ฟัง
เซิง เซิงไปพร้อม
ฟังหมอลำไปพร้อมสบายใจนี่เดิมๆสบายใจนะบ่มีปัญหาเรื่องการซ่อมนะบ่มีปัญหาจุกจิกนะบางคนรถซิ่งนะผ่อนถือก็จริงอยู่ห้าหกพันนะซ่อมอีกเดี๋ยวละเจ็ดพันฝุ่นหมื่นสองมันพอกับรถใหม่พอดีเลย <laughs> เห็นบ่
<chuckles> ร้ายกว่ากันอีกเดะนี่
เออเอาดิเดิมๆนี่ไม่ต้องไปซ่อมนี่
ครับ
ค่างวดอาจจะแพงหน่อยนึง
อืม
เพราะว่ามันต้นตัวใหม่เนาะ
แม่นครับ
แต่ก็บ่แพงหลายมันเลยหรอกตัวนี้เดิมๆผ่อนเริ่มต้น สี่พัน ปีที่สองพัน เจ็ดพัน ฟอร์ดรถปียี่สิบสองครับนะเพราะฉะนั้นนะผู้ใดที่กำลังหัดเล่นรถยนต์ใหม่ๆขับรถยังไม่แข็งอย่าเฝ้าไปเล่นรถแต่งรถซิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อเสียงฝากไว้นะบ่แม่นว่าโอ้โหมึงขับรถยังไม่แข็งเลยเลี้ยคาดยังไม่เป็นเลยนะซัดบักคัดท้องแดงบักซิ่งบักเอาแล้วมาอยู่พี่น้องนะมันจะตายก่อนเลยบวชครับพี่น้องอันนี้ฝากไว้นะมาเอาเบิ้งรถครับนะรถมันมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างมันจะเป็นค่างวดค่าดูแลค่าสึกล้อค่าไทยมันเครื่องของเครื่องของเหลวตรวจสภาพภาษีพรบแลนไปหมื่นสองหมื่นก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันหลายค่าครับพี่น้องนะมันบ่แม่นเออ
จิปาถะเอาโลด
เออมันบ่แม่นซื้อแนวอื่นที่มันจะได้กำไรได้ซื้อรถไม่มีแต่รถได้อพี่น้องนะไม่ตัวนี้แล้วเท่าไหร่แต่เมื่อ
ครับ หมื่นโลครับ
มือหนึ่งหมื่นโลนะปียี่สิบสองฟรีดาวขับเดิมๆสบายใจที่สุดนะขันแต่งก็เดี๋ยวไอ้เสมใส่ล้อแม็กแต่งให้นะพี่น้องเอาไปใส่งานยาวๆเดินทางไกลก็สะดวกสบายนะสำหรับคนจนคนที่แบบว่าบ่ได้มีตังร่ำรวยบ่ได้มีเงินเหลือเงินถุงเงินถังนะคือจังเขาก็จะเฝ้าแต่งนะอย่าเฝ้าแต่งเกินเอาลักของหลายนะหัดหัดขับรถเป็นเมื่อวานนี่นะกระซัดบักจูนนี่แม็กโอ้ยขาทำไมตะเกียบนี่จักมันจะเอารถยูวูพี่น้อง
อืม
<laughs> ติดฟิล์มมืดๆนะ โอ้ยนี่เดิมๆนี่ เม็ดอ้ายก็ขับเดิมๆไปแล้ว
แม่นครับ
นะมันสบายใจเนาะ
แม่นครับ
เออเอานี่ล้อกระทะนี่ อ่าเดี๋ยวจัดแม็ก แต่งให้งามๆเพื่อนแต่ว่าเน้นเครื่องเดิม
อืม
นะหัวนุ่งหัวน็อตเดิม รถแต่งมันก็ดีอยู่ขันเขามีเงินแต่งนะครับพี่น้องไอ้บ่ได้ว่าดอก
ครับ
ขันเขามีเงินแต่งบ่ได้เดือดร้อนพ่อแม่นะขันเขามีเงินถุงมีถังมีเงินเหลือเก็บหลายๆเอามาแต่งรถเอามาสร้างความสุขให้เจ้าของอันนั้นมันก็ถือแล้วมันแม่นแล้วแต่ขันคนที่ยังบ่มีนะยังหาเช้ากินค่ำอยู่ยังเป็นลูกจ้างอยู่ นะยังอ่า ยังกับบ่พอกับค่าใช้จ่ายอยู่นะยังค้างผ่อนค่างวดบ่ได้ผ่อนสองเดือนยังเสือนเอาเงินออกแทนที่จะไปผ่อนค่างวด มันนะมันได้ยึดตายหาแล้วนะเสียเอาเงินไปแต่งรถก่อน
อืม
เออ <laughs> ก็จะคนต่างๆก็มีสมัยสังคมตรงนี้เนี่ยเฮ็ดตั้งสี่ล่ะพี่น้องชีวิตมันเลยบ่เจริญตะเคียได้ฝ่าไว้นำ นะมีเงินหมื่นหนึ่งค่างวดบ่ได้จ่ายสองเดือนแล้วแทนที่จะมาจ่ายค่างวดให้มันมันจะได้
อืม
เบาลงบ่พุ่นไปหาเบิ่งแม็กหาเบิ่งฝากระโปรง
อา อืม
หาเบิ่งดิฟฟี่หาเบิ่งอย่างพุ่นนั่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ นะ เออซื้อรถซื้อรานะเอาที่เราไปไหว
ครับ
นะแต่งสวยแต่ง อะไรได้แต่ให้เรามันมีตังค์
อืม
นะอย่าแต่งเกินกำลังนะบางคนนะง่ายใจสปอร์ตผุนกู้บางร้อยได้ยี่ผุนมาแต่งรถ
อืม
โอ้
มันแล่นนำ แล่นนำเอาอยู่
เออ ร้อยได้ยี่ผุนป๊าดแต่งรถ นะไม่ได้ว่าใส่ได้นี่ข้างๆเต้นกูนี่แหละในเต้นกูนี่แหละ
อืม บักได้เต้นนี่ล่ะ
<laughs> ไปกู้บางร้อยได้ยี่บอกกันนอกผุนมาแต่งรถโอ้
เออ
อีสะพักแต่งขับโกโก้ขับได้สามสี่เดือนเขายึดไปคือเก่าน่ะพี่น้องคนเลยสวนน้ำหนาหลายเออเป็นนั่นพี่น้อง
อืม แม่น อา แล้วนี่ก็ต้องตามใส่บักหมวกกันน็อกอีก
เอ้ยนี่พันมาลุงมาลุงพลุงพลังพ่อเป็นหมอยแล้วบัดเนี่ย
อา
นะผู้ใดลำบากพ่อแม่มึงอีกพุ่นนี่นะสุดท้ายก็เปลี่ยนงานเปลี่ยนอย่างไปเรื่อยเปื่อยพี่น้อง นะ อ่านี่เครื่องเดิมๆนี่ เพราะฉะนั้นซื้อรถซื้อล่าพี่น้องเบิ้งดีๆเด้อ นะ ไอ้ผู้นี้น่ะขอเครื่องดีไว้ก่อนละกู
อืม
ขอเครื่องเดิมไว้ก่อนละกู <laughs> เออ ขนาดขายรถซิ่งแท้ๆยัง <laughs> แต่ว่าขาดจัดท่าผู้ใดบ่ได้แล้วเนาะแม่นบ่
บ่ได้ บ่ได้
เออซิ่งก็มักซิ่งแต่งก็มักแต่งบ่ได้ว่าดอกนะผู้ใดมีตังก็เอาไปรถซิ่งได้ครับลูกค้าที่หาเช้ากินค่ำ กำลังบ่พอคือเขาก็จะบืนหลาย นะเอาแค่ดูแลไว้เอาแค่พาไปทำมาหากินได้นี่ขับเดิมๆสบายใจที่สุดนะไอ้เสียมเตือนไว้ก่อน นะเราจะรู้ว่านรกมีจริงนะฟอร์ดปียี่สิบสองเลขไมล์หนึ่งหมื่นโล ออกรถศูนย์บาท ปีแรกผ่อนเดือนละสี่พันห้า ปีที่สองมันผ่อนเดือนละเจ็ดพันบาทตลอดสัญญานะวิธีการจองครับพี่น้อง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเลี้ยงให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง ขับเดิมๆสบายใจสุด ไปไหนสะดวกสบาย ใช้งานยาวๆ จ่ายแต่ค่างวดพอครับพี่น้อง แจ๋ว